ทีเด็ดคือหลังคาดำสวยมากสวยมากครับ มีราวหลังคาแล้วก็ กระจกนะครับที่หลังคา ครับตั้งแต่เปิดตัวมานะครับ เพิ่งจะได้ขายสีส้มนี่แหละ ภายในบอกเลยว่าครับเป็นแบบ soft พร้อมกับ piano black แล้วก็ไฟ ambient light นะครับไฟ ambient light สวยมากสวยมากครับ มือจะเปิดฝาท้าย ในรุ่น Luxury ครับ ใส่กล้องบันทึกภาพครับหน้าหลังมาให้นะครับ ทุกเกรดเลยนะครับ ภายในก็จะถ่ายให้แฟนๆได้ชมได้ดูกันนะครับว่าภายในสีส้มนะครับ เป็นยังไงสวยไหมนะครับ ภายในดำถ้า two-tone ก็จะอยู่ในสีขาวมุกแล้วก็ สีดำ แล้วก็หลังคานะครับ หลังคา moonroof พร้อมแผงควบคุมสวิตช์ สวัสดีครับแฟนๆวัสพล มา วันนี้เราพามาชม Yaris Cross Luxury สี Spicy Scarlet สีนี้ หายากนะครับ คนที่จะชอบแล้วก็ คนที่โดน เพราะว่าสีนี้เพิ่มค่าสี 7,000 บาท หลังคาดำเพิ่มอีก 5,000 บาท รวมเป็น 12,000 เท่ากับสีขาวมุกเลย แต่บอกว่า นะ สวย สวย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  ตัวนี้เป็นตัว Luxury ครับ ตัวท็อปสุดเลยนะครับ 1.5 Hybrid Luxury สุดๆเลยครับ มาพร้อมกับขุมพลังครับ เครื่องยนต์ 1,500 ซีซีครับ 111 แรงม้าครับ แรงเหลือๆครับ ประหยัดน้ำมัน 26.3 สุดๆ จริงๆ ครับ ประหยัดมากๆ ครับ ประหยัดน้ำมันมาก 26.3 กิโลเมตรต่อลิตร อะไรจะประหยัดขนาดนี้ มานะครับ พวงมาลัยครับ พวงมาลัย EPS ครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าครับ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า Rack and Pinion ไฟหน้า เป็นไฟหน้า โปรเจคเตอร์ครับ LED ไฟ Daytime Running Light นะครับ ไฟเลี้ยว ไฟหรี่ครับ เป็น Full LED ไฟตัดหมอก LED เซ็นเซอร์รอบคันครับ หน้า 2 หลัง 2 ครับ เซ็นเซอร์ 4 จุด แล้วก็กล้อง 360 องศาครับ กล้องรอบคัน พร้อมกับระบบความปลอดภัยครับ Toyota Safety Sense ครับ เตือนก่อนชนเตือนออกนอกเลนครับ Cruise Control Adaptive เปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติ บอกว่าระบบความปลอดภัยจัดเต็ม สวยมาก สวยมาก ใครที่ กำลังเลงอยู่นะครับ ไม่ต้องลังเลนะฮะ เพราะว่า รถต้องเข้าคิวนะครับ จองเพื่อรอคิวนะครับ ไม่ใช่ว่าจองแล้วได้รถเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ใครอยากได้ Yaris Cross ต้องอดทนนะครับทอทหารอดทน คิ้วซุ้มล้อครับ สีดำ ล้อ 18 นิ้วครับ สีดำปัดเงาครับ เป็น two-tone ดิสเบรก4ล้อนะครับ ระบบเบรกครับ ABS นะครับ EBD BA VSC TRC ใส่มาครบคัน ช่วงล่างครับ ด้านหน้าเป็น MacPherson Strut นะครับ ส่วนด้านหลังเป็น Torsion Beam ครับ บอกเลยว่าช่วงล่างครับหนึบนุ่มครับ เกาะถนนเป็นเยี่ยม พร้อมกับสัญลักษณ์ HEV ใหม่นะครับ เท่สไตล์นะครับไฮบริด กระจกมองข้างครับ ปรับพับเก็บไฟฟ้านะครับ พร้อมไฟ LED แล้วก็ ไฟ Welcome Light พร้อมกับกล้อง 360 องศา ระบบ Blind Spot ครับ RCD ครับ ใส่มาให้ครบคัน โครงสร้างครับ เป็นโครงสร้าง TNJ ครับ ดูดซับแรงกระแทกครับ จากกระจกด้านหน้าด้านข้าง แล้วก็น้ำหนักเบาลด จุดบอดมาพร้อมกับจุดศูนย์ถ่วงต่ำ กระจกบานหน้าครับเป็น acoustic glass ครับลดเสียงรบกวน แล้วก็หลังคาดำนะครับ นี่แหละที่เด็ดคือหลังคาดำสวยมากสวยมากครับ มีราวหลังคาแล้วก็ กระจกนะครับที่หลังคา คันนี้นะครับขออนุญาตลูกค้านะครับ ถ่ายก่อนที่จะส่งมอบนะ เพราะว่าสีส้มครับหายากมาก กว่าจะมีนะครับ ตั้งแต่เปิดตัวมานะครับ เพิ่งจะได้ขายสีส้มนี่แหละ มือจับ keyless นะครับ มาพร้อมกับ Kevlar ว้าวครับลาย Kevlar อย่างสวย อ่ะเดี๋ยวดูภายในกันนิดนึง ภายในบอกเลยว่าครับเป็นแบบ soft พร้อมกับ piano black แล้วก็ไฟ ambient light นะครับไฟ ambient light สวยมากสวยมากครับ มือเปิดโครเมียม แล้วก็แถบ ด้านบนครับ piano black เช่นเดียวกัน สวยจริงๆ ด้านล่างก็ครับวางแก้วได้ 2 ตำแหน่ง แล้วก็มีลำโพงพร้อมกับลำโพง tweeter ครับ ลำโพงเป็น Pioneer นะครับลำโพงเป็น Pioneer นะครับ 6.6 ตำแหน่ง เบาะครับเบาะ ฝั่งผู้โดยสารครับปรับ manual ครับส่วนคนขับปรับไฟฟ้าแปดทิศทาง เดี๋ยวค่อยขึ้นชมกันด้านใน เดี๋ยวให้ดู ด้านข้างครับ ด้านข้างก็ดีไซน์เท่ทีเดียวครับ ยางรองพื้นก็มีสัญลักษณ์ Yaris Cross นะครับ สวยมากสวยมาก เดี๋ยวพาชมล้อหลังกันนิดนึงครับ ลืมบอกขนาดยางครับลืมบอกขนาดยาง ล้อแม็กสีดำปัดเงาครับเป็น two-tone ขนาด ล้อยางครับ21555 R18 ครับขนาด18 นิ้วนะครับ ในรุ่น Luxury จะให้ขอบ 18 นิ้วมาครับยางนะครับทุกเกรดจะเป็นโยโกฮาม่านะครับ ยางเป็นโยโกฮาม่า ให้ดิสเบรก4ล้อมาเรียบร้อยครับช่วงล่างด้านหลังก็เป็น torsion beam ครับ ส่วนถังน้ำมันครับจุได้36 ลิตรนะครับ จุได้36 ลิตรรองรับ 20 โซฮอล์9195 หรือออกเทนที่สูงกว่านั้นครับเติมได้เลย สวยมาก โครเมียมแถบโครเมียมครับด้านล่าง ด้านบนก็ใส่คิ้วกันสาดให้ลูกค้าเรียบร้อย สวยมากสวยมาก แผงประตู ด้านข้างครับ ผู้โดยสารด้านหลังครับก็เป็นแบบ soft แผงควบคุมสวิตช์ piano black แถบด้านบนก็เป็นสี piano black เช่นเดียวกันมือเปิดโครเมียม แล้วก็วาง แก้วน้ำขวดน้ำครับได้1ตำแหน่ง1ขวด แล้วก็มีลำโพงด้านหลัง เบาะก็เป็นเบาะหนังสีดำนะครับเบาะหนังสีดำ โอเค โอ้ด้านท้าย ยังสวยเลยนะครับ Spicy Scarlet ครับสีส้ม สวยมากสวยมาก แล้วก็ เสาอากาศครับ shark fin นะครับ เสาอากาศ shark fin มาที่ด้านท้าย โอ้ด้านท้าย ยังหล่อเลยครับยังสวยเลย ฝาท้ายนะครับพร้อมมาพร้อมกับ kick sensor นะครับแล้วก็ ไฟท้ายครับ Full LED ไฟเลี้ยว Sequential มีกล้องมองหลังครับไล่ฝ้ากระจกหลังไฟเบรกตัวที่3ไฟนะครับทุกจุด Full LED ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นไฟกรอบป้าย2กรอบป้ายทะเบียนครับ แล้วก็เซ็นเซอร์ด้านท้ายครับ2จุด เดี๋ยวเปิดฝาท้าย ในรุ่น Luxury ครับ ใส่กล้องบันทึกภาพครับหน้าหลังมาให้นะครับทุกเกรดเลยนะครับ อันนี้ใส่มาจากโรงงานเลยครับเป็นกล้องแท้สามารถ ดูผ่านมือถือได้นะครับนะกล้องหลัง กล้องหลังแล้วก็กล้องหน้าอยู่ตรงโน้นครับอยู่ตรงด้านหน้าครับ สามารถดูผ่านมือถือได้ ดูออนไลน์ก็ได้ดูวิดีโอย้อนหลังก็ได้เช่นเดียวกันครับ อันนี้ใส่ครับ ด้านหลัง ตัวนี้จะเป็นแผ่น ด้านท้าย จะเป็น ยางรองนะครับ ถาดท้าย แบตเตอรี่ 12 โวลต์ครับจะอยู่ตรงนี้นะครับแบตเตอรี่ 12 โวลต์ครับ ไฟนะครับก็เป็น LED ครับ ไฟ ส่องของครับด้านท้าย ข้างหลังจุของได้เยอะๆทีเดียวนะครับ ใส่ลงไปนะครับใส่ลงไปของ แล้วก็ มีชุดอุปกรณ์ฉุกเฉินครับ มีแม่แรงครับปั๊มลมน้ำยาปะลมยางมีขอลาก แล้วก็บล็อกหมุนล้อครับ แล้วก็ ตัวถาดท้ายครับก็สามารถวางลงไปอีกได้อีกหนึ่งระดับครับ ที่บังของนะครับม่านบังของด้านหลัง ใช้งานง่ายครับ ดึงเพื่อปิดบังของ หรือเราจะเก็บแล้วก็ พับเบาะลงไปแล้วก็วางของยาวๆได้เช่นเดียวกันนะครับ เนี่ยครับโอเคเนาะประมาณนี้ครับ เบาะก็ปรับตั้งได้อีกหนึ่งระดับ ปรับตั้งให้ชันแล้วก็ เอน โอเคประมาณนี้ครับ หลังคา moonroof นะครับหลังคา moonroof กระจกเปิดไปได้ครับ ก็จะเป็นเปิดได้เฉพาะม่านนะออโต้ไฟฟ้านะครับ ขออนุญาตปิดฝาท้าย สุดเลย โอ้ยสุดเลยด้านท้าย สีส้มสีส้ม Spicy Scarlet เท่มากเท่มาก สีหายากสีหายาก เดี๋ยวซูม ดูมุมกว้างกันนิดนึง นะครับ แฟนๆก็จะได้ชมได้เห็นกันแบบเต็มๆสีส้ม อ่ะเดี๋ยวพาชมด้านใน แผงด้านข้างประตูครับก็เป็นแบบซอฟต์ แล้วก็แผงควบคุมสวิตช์เป็น black แล้วก็แถบด้านบนครับเป็น black เช่นเดียวกันมือเปิดครับโครเมียม แล้วก็วางแก้วได้อีก 2.2 ตำแหน่งครับลำโพงแล้วก็ลำโพง tweeter เบาะปรับไฟฟ้าเป็นทิศทางครับด้านคนขับ ขออนุญาต ไม่เอาพลาสติกออกนะครับรถคันนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ ก็เลยถ่ายให้แฟนๆได้ชมได้ดูกันก่อนที่เจ้าของรถจะมารับนะครับต้องขออนุญาตก่อนนะครับ แล้วก็แผงควบคุมสวิตช์ ตรงด้านข้าง ตรงหน้าคอนโซลครับตรงใต้คอนโซล ครบครันกันเลยทีเดียว สวยมากสวยมาก เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ข้ามแล้วกันเนาะนะครับเพราะว่าในคลิปรุ่นอื่นๆผมได้พูดมาหมดแล้วเนาะนะครับ โอเคผมภายในก็จะถ่ายให้แฟนๆได้ชมได้ดูกันนะครับว่าภายในสีส้มนะครับ เป็นยังไงสวยไหมนะครับ ภายในดำ ไม่ใช่ two-tone นะภายในดำครับภายในดำถ้า two-tone ก็จะอยู่ในสีขาวมุกแล้วก็ สีดำ แล้วก็สีน้ำเงิน เบาะโอบกระชับ โอเค ก็มีคันเกียร์ครับ เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold แล้วก็ wireless charger ปุ่ม push start Air Auto ครับเครื่องเล่นรองรับ Apple CarPlay Android Auto สุดยอดเลย รองรับ แล้วก็ ตรงคอนโซลกลางครับก็จะเป็นช่อง ที่วางแก้วแล้วก็เก็บของได้ เนาะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เก็บของครับกล่องคอนโซลกลาง แล้วก็มีช่อง power outlet ให้อีก1จุดนะครับด้านใน โอเค แล้วก็หลังคานะครับหลังคา moonroof พร้อมแผงควบคุมสวิตช์นะครับ กระจกมองหลังครับตัดแสงแมนนวล แล้วก็กล้อง360เอ้ยไม่ใช่กล้องบันทึกภาพครับ หน้ารถแล้วก็ด้านหลัง มาที่ ประตูด้านหลังครับผู้โดยสาร ก็เป็นแบบซอฟต์เช่นเดียวกันครับแล้วก็แผงควบคุมสวิตช์ Piano Black แถบด้านบนก็ Piano Black เช่นเดียวกันมือเปิด โครเมียม แล้วก็วางขวดน้ำได้1ขวด แล้วก็ลำโพง1จุดครับ เบาะดำสวย เท่ดีเท่ดีขออนุญาตไม่ขึ้นแล้วกันนะครับเพราะว่าคันนี้รถคันนี้มีเจ้าของแล้วขออนุญาตถ่ายด้านนอกให้แฟนๆได้ชมได้ดูกันนะครับพอเป็นกระแส ถ้าเกิดใครกำลังจองคันนี้ครับก็ดู รีวิวคันนี้ไปก่อนนะก่อนที่จะได้รับรถจริง นะครับ สวยมากสวยมาก คุ้มกับ ได้เพิ่มค่าสีเนาะนะครับ 12,000 สวยจริงๆเลยนะครับ อ่ะโอเคใครที่กำลังติดตามรับชมนะครับรับฟังอยู่ก็อย่าลืมให้กำลังใจกับทางช่องวัดสุพลของเราด้วยแล้วกันเนาะเพียงแค่ท่านกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปใหม่ๆให้แฟนๆได้ชมได้ดูกัน สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันนะครับบ๊ายบาย